ครับพี่รายการมาแล้วครับ
อ้าวมาแล้วครับสวัสดีครับ
ครับผมพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมเต้กีรติสิริสุทธิพัฒนาครับ
ใช่แล้วนะครับผมสิริพลสิรินินาถกุลนะครับแต่ว่าวันนี้นี่เขาเอาเก้าอี้มาตั้งฉากเฉยๆนะพี่ไปนั่งชิลเลยนะ
ครับ เอาขอชิลหน่อยเพราะว่าเก้าอี้นี่เขามีดีไซน์ดีจริงๆนะครับไอเดียดีด้วยนะฮะ
ครับผม เห็นว่าทำมาจากฟางนะเนี่ยที่เห็นนี่มันจะพังง่ายนะพี่อย่าไปนั่งของเขาเลย
โอ้ยไม่พังไม่พังเพราะว่า
อืม
นี่นะครับเขาเป็นการทำให้ออกมาใช้ได้จริง
ครับผม
นะฮะเป็นฝีมือของนักศึกษาคณะศิลปะและการออกแบบมหาวิทยาลัยรังสิตนั่นเองนะครับซึ่งนะครับเขาใช้ฟางเนี่ยมาสานนะฮะแล้วก็ให้เห็นเป็นเก้าอี้แบบเนี้ย
อ่า อ่า
แล้วก็ยังได้รับรางวัลด้วยนะครับจากรางวัลดีเด่นจากโครงการ
รางวัลจาก
ฟันฟางแคมป์นั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นไอเดียดีๆอย่างนี้น่าสนับสนุนแล้วเอาเป็นตัวอย่าง
ครับผม เอาเป็นตัวอย่าง
ถูกต้อง
แต่ว่านี่ถือว่าเป็นสิ่งที่แบบว่าอาจจะมองข้ามไปนะครับเอามาทำให้มันเป็นประโยชน์ได้
ครับ ถูกต้อง
ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีๆ
ดีมากๆเลยนะครับแล้วก็ใคร
ครับผม
อยากรู้เรื่องของมหาวิทยาลัยรังสิตนะครับก็ www.rsu.ac.th นะจ๊ะ
สนใจ ครับ ครับผมแต่ว่าตอนนี้เรามาคืนสู่เหย้าเราดีกว่าพี่
ไปนั่งนู้นหน่อยนะโอเค
มาเลย